สำหรับพี่น้องชาวไทยและชาวลาวนะครับ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจกรณีของ DBA คือ Doing Business As ก็คือเป็น Sole Proprietorship คือเป็นเจ้าของคนเดียวนั่นแหละนะฮะ ก็จดทะเบียนไว้พี่น้องที่ขับ Lyft ขับ Uber ขับ DoorDash Postmates Grubhub พวกเนี้ยนะฮะ ท่านถือว่าท่านเป็น Independent Contractor คือเป็นผู้ทำงานอิสระหรือว่า Gig Worker ท่านที่ทำงานเป็นนักดนตรี แต่ว่าจ่ายภาษีเป็น 1099 ก็มาดูวิดีโอนี้ครับ หรือจะเป็นช่างเสริมสวยช่างตัดผมอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ขึ้นทะเบียน DBA หรือ Self-Employed กับ City ก็พอ EIDL loan สำหรับ DBA หรือ Self-Employed ผมทำวิดีโอนี้ครั้งแรกเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ พอมาวันนี้ลูกศิษย์โทรมาบอกว่าได้เงินเข้าบัญชี 16,900 เหรียญเขาขับ Uber ครับ ไม่ได้มีธุรกิจอะไรมากกว่านี้ สมัครง่ายๆครับ แล้วก็เขาต้องจ่ายแค่เดือนละ 82 เหรียญไป 30 ปี ผมว่าน่าสนใจครับ แต่ก็ไม่สามารถรับประกันว่าจะได้กันทุกท่านหรือเปล่า สมัครไปไม่เสียหายครับ โลนนี้เป็นโครงการสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะครับ ดังนั้นก็พยายามใส่เหตุผลหรือการขอกู้เงิน โดยระบุว่าได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จริง ๆ แล้วเมื่อได้รับอนุมัติโลนเงินโอนเข้ามาแล้วก็พยายามเก็บบิลเก็บอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายเอาไว้ให้ดีนะครับ เอาละครับ มาดูกันว่าเข้าเว็บไซต์อย่างไร ท่านจะเข้าไปที่ Yahoo เข้าไปที่ Google อะไรก็ได้ แล้วเข้าไปใส่ EIDL หรืออยากจะดูว่า เอ๊ะ เราจะเข้าข่ายไหมก็เข้าไป EIDL eligibility นะครับ แล้วก็มันก็จะเข้าไปที่เพจอย่างนี้ยครับ ท่านก็เข้าไปคลิกตรงนี้ฮะ ที่ COVID-19 EIDL Loan Application แล้วก็กด Apply here ตรงนี้พอกด Apply here แล้วก็จะเข้าไปนี่ครับ ให้ไป choose one ผมก็ choose อันเนี้ย application is a business with not more than 500 employees คือเรามีพนักงานไม่ถึงนะครับ ส่วนถ้าท่านไม่มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย ไม่เคยเข้าคุก ไม่ได้ติดคดีอะไรก็คลิกไอ้ช่องเนี้ยฮะประมาณ 6 ปุ่ม 6 ช่องเนี่ย คลิกให้หมดนะครับ ก็คลิกไปตามนี้ครับ ต่อมาก็เลื่อนไปกับ continue ก็ไปนี่แหละครับ ใส่ business legal name ก็ใส่ชื่อท่านนะฮะ สมมติท่านชื่อสตีเวนอะไรก็ตามจุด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 ไป ท่านก็ใส่ไป แล้วพอลงมาอีกช่องหนึ่ง ท่านก็ใส่ชื่อของ self-employed business หรือ DBA ของท่านเข้าไปนะครับ DBA คืออะไรยังไงถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ เอาละก็ใส่ไปอย่างของลูกศิษย์ผมนี่ก็ชื่อ Traders International นะฮะ แล้วถัดมาก็จะเป็น EIN ก็คือ Employee ID number, Employer ID number หรือใส่ SSN คือ Social Security Number ก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Organization Type ก็ใส่เป็น Sole Proprietorship แล้วก็กด no no ทั้งอัน เพราะว่าเราไม่ได้เป็น franchise และก็เราไม่ได้เป็น non-profit organization. Gross revenue ครับ คือเมื่อปี 2019 จนถึง 31 มกราคม 2020 ท่านทำเงินได้เท่าไหร่ ท่านก็ต้องเข้าไปดู gross income ใน tax return ท่านของปี 2019 นะครับ แล้วลงมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น cost of goods ก็คือว่าแล้วไอ้ค่าสินค้า ค่าสินค้าคงคลัง ค่าใช้จ่ายที่ท่านต้องซื้อสินค้า หรือว่าท่านขายของไปได้เท่าไหร่ ในกรณีนี้เนี่ยลูกศิษย์ผมมาขับ Uber เขาก็ใส่ศูนย์ Rental property ก็คือว่าท่านเช่าบ้านอยู่เนี่ยค่าเช่าบ้านท่านเท่าไหร่ลูกศิษย์ผมเขาก็เช่าบ้านเดือนละ700 ก็ไม่โกหกนะครับ เดี๋ยวเขาตามเช็คเขาจะขอเอกสารภายหลังอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็น non-profit หรือ agriculture, sorry, agricultural enterprise cost อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ไม่ต้องไปใส่นะฮะ ใส่ศูนย์ไป อันนี้ compensation from other sources ก็หมายถึงลูกศิษย์ผมได้ unemployment benefit มาก็ใส่ไปตามตรง 850 ต่อสัปดาห์นะครับ แล้วลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะบอกว่าให้ explain หน่อยว่าไอ้ other source of income หรือ compensation source เนี่ย มันมาจากไหน มันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ตัวเลขเข้าไปก่อนเนาะ อ่ะ พิมพ์ 850 พิมพ์สักทีสิ ช้าเหลือเกิน โอเคเขายังชั่ว เอาละครับ พอถัดลงมา โอ้โห 850 พอถัดลงมาข้างล่างอีกช่องหนึ่ง Provide brief description of other compensation sources ก็คือบอกสิว่าแกไปเอาเงิน 850 เนี่ย 850 เหรียญเนี่ย มาแต่ไสเด้อก็เขียนว่า unemployment benefit หรือท่านมาจากแหล่งอื่นก็ได้นะครับ สามารถจะทำได้เช่นกัน โอเค แล้วก็ลงมาครับนะต้องเข้าใจผมหน่อยนะฮะ อายุมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเลขฮะ มือไม้ทุกอย่างก็ช้าไป แล้วก็ใส่ address address ก็คือตามใบขับขี่ของท่านนะฮะ แล้วก็ใส่เลขเบอร์โทรศัพท์ของท่าน เป็นเบอร์มือถือก็ได้นะฮะ เขาจะเขียนว่า business phone ก็ใส่ตรง business phone นะเป็นนั้น แล้วก็ alternative phone คือมีหมายเลขอื่นไหมก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ มานี่เลย วันที่ธุรกิจเริ่มจดทะเบียน date business established ก็ในกรณีของลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาจำไม่ได้ฮะผมก็มั่วๆไปฮะ 0420 2017ครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเอกสารมาผมก็ใส่นี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขอให้ปีมันตรงเท่านั้นก็พอ เพราะว่าอายุของธุรกิจก็มีผลนะครับ ยิ่งธุรกิจมีอายุนานเปิดมานานแล้ว และยังอยู่ได้เขาก็จะมีความเชื่อถือขึ้นบ้างบ้างไม่มากหรอกครับ Current ownership since แล้วก็เราเป็นเจ้าของตั้งแต่เมื่อไหร่ก็แน่นอนเขาเป็นคนเปิดเขาเป็นเจ้าของแต่บางกรณีเขาซื้อธุรกิจมาจากคนอื่นครับ เอาละก็มาถึง business activity กรณีนี้เขาใช้ DBA ของเขาเนี่ยขับ Uber ก็เป็น transportation detail business activity ผมใส่เป็น limousine and transportation มันมีหลายตัวให้เลือก ท่านลองเลือกดูสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะตอบกลับไปนะครับ แล้วอันนี้มา business owner information ก็บอกว่าไม่มีใครเราเป็น owner คนเดียวเป็น individual individual เขาก็ให้ใส่ชื่อของเจ้าของคือตัวเราอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ title เราเป็น owner นะฮะ self employed เป็น owner แล้วก็ ownership percent ก็ใส่100เร็วไปไหมผมทำเร็วไปนะจริงๆแล้วอะแต่ว่าช้าไปก็น่าเบื่อ แล้วก็ใส่อีเมลไปครับ ใส่อีเมลไป โอเค แล้วก็มา SSN คือ Social Security Number ของท่าน ก็ใส่ไปขออนุญาตบังไว้หน่อยนะ <laughs> วันเดือนปีเกิดครับผม เดือนก่อน แล้วก็ไปเลยไม่ต้อง slash เพราะว่ามันจะ slash ให้อัตโนมัติ Place of birth ลูกศิษย์ผมเกิดที่เมืองไทยก็ใส่ไป Thailand ไม่ใช่ Thailand ประเทศต้นขาแบบที่ผู้นำบางคนก็พูดนะฮะ U S citizen เปล่า yes or no no ก็ไม่เป็นไร มันก็จะขึ้นมาว่าแล้ว alien registration ของ you เบอร์อะไรใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเขาบอกว่า in the past year you เคยโดนฟ้องเรื่องฉ้อโกงไหม อันถัดมาก็เคยถูกห้ามด้วยกฎหมายด้วยอะไรก็ตาม หรือว่าอันสุดท้ายนี่ก็คือเคยโดนฟ้องไหม ก็ถ้าท่านไม่มีเรื่องของกฎหมายก็ไม่ต้องใส่ครับ โอเค ทีนี้ if anyone assisted ช่องนี้ก็ถามว่าใครช่วยเหลือแกไหมในการที่กรอกข้อมูล ถ้าแกไม่มีใครช่วยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องกรอก ถ้ามีแกมีใครช่วยก็กรอกไปหน่อย แต่ผมว่าไม่ต้องกรอกหรอกครับ เอาละเรื่องนี้สำคัญครับ จะส่งเงินไปให้แบงค์ไหน โอ้โห รวดเร็ว เขาเรียกว่า SBA loan นะไอเนี่ย SBA loan ใส่ชื่อแบงค์เลยครับ ของลูกศิษย์ผมคือ California Credit Union เอาละ account number account number เดี๋ยวผมจะไปให้ดูตอนท้ายนะฮะว่าบนเช็คหรือว่าเอกสารของท่านท่านจะดู account number ได้อย่างไร เพราะคนจะสับสนครับระหว่าง account number กับ routing number ใส่ผิดสลับกันนี่วุ่นเลยครับ account number คือเลขชุดขวาสุดนะฮะตัวสุดท้ายเลยนะฮะชุดสุดท้ายเลยตอนนี้ช้าหน่อยกำลังควักไอ้นี่มาอ้าวใส่ผิดเห็นไหมจะใส่ account number ดันไปใส่ routing number นี่ account number พอใส่ account number เสร็จนะครับ ช่องถัดลงมาก็จะเป็น routing number เอาล่ะใส่ routing number ใส่ให้ถูกแล้วตรวจทานดูเพราะอันนี้เขาให้ใส่ครั้งเดียวถ้าผิดเงินมาไม่ถึงแน่ครับทราบไหมครับว่าถ้าอนุมัติเขาไม่พูดไม่จานะครับเขาส่งเงินให้คุณก่อนเลยแล้วค่อยส่งอีเมลตามมาทีหลังคราวนี้เขาก็ให้อ่านครับว่า SBA loan มีอะไรอะไรยังไงก็ขี้เกียจอ่านก็ไม่เป็นไรก็ไปกดคลิกว่าตกลงยินยอมถ้าปฏิเสธก็ได้ไม่ว่าแต่ไม่ได้ตังค์นะโอเคเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาพอดีผมอ่านนะฮะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอ่านอย่างรวดเร็วอ่านอย่างรวดเร็วแล้วก็มากดคลิกข้างล่างครับ Certify ว่าเป็นความจริงทุกประการนะโยม I hereby certify นะกดจบจบไหมจบเขาก็มาดูยังไม่จบสรุปตามนี้แกว่ามาตามนี้ใช่ไหมแกใส่ข้อมูลไปเนี่ยนี่แกนี่เขาพูดถึงผมพูดถึงตัวผมเองนะโอเคข้อมูลครบเจ๋งเป้งแจ๋วแหวว I'm not a robot กดไปแล้วก็กด submit เป็นอันเสร็จพิธีแล้วท่านจะได้เลข ID แบบเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ท่าน save เป็นภาพ screenshot เอาไว้ในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับคราวนี้มาดูครับว่า routing number คืออะไรบนเช็คของท่านหรือเอกสาร statement ของธนาคารผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแต่ธนาคารจะเป็นยังไงแต่ให้รู้ไว้ว่าเลขไอ้ชุดใหญ่ๆเนี่ยนะครับทางซ้ายมือที่ผมวงไว้เนี่ยคือ routing number ไอ้ขวามือเนี่ยต้องใส่ก่อน account number ส่วนไอ้ขวาสุดเนี่ย check number อันนั้นไม่เกี่ยวเอาเป็นว่าตรงกลางน่ะคือ account number ดูให้ดีซ้าย routing number ใส่ให้ดีใส่ให้ถูกแล้วจะได้ตังค์ใช้ครับอย่างที่บอกนะครับเงินโลนนี้เป็นของ SBA loan ในโครงการ EIDL แล้ว loan นี้ก็มี forgiveness ท่านอาจจะไม่ต้องจ่ายคืนแม้จ่ายคืนก็ดอกเบี้ยต่ำมากๆครับขอให้โชคดีขอให้ได้เงินมาใช้ในช่วงที่ยังไม่ทราบว่า unemployment benefit เงินประกันคนว่างงานและ stimulus check 1,200 เหรียญและให้กับลูกๆให้กับคนที่ต้องพึ่งพาอาศัยเราจะได้เมื่อไหร่ได้ยังไงเท่าไหร่กันแน่ทะเลาะกันอยู่นั่นผมก็เลยพยายามหาทางที่จะให้ท่านสามารถพยุงสามารถประคองชีวิตของท่านต่อไปได้ครับจะได้ไม่ลำบากกันอย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์และบอกต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับโชคดีจ้า